ปปส.รวบนักร้องนำวงไอแซคหลังพบเป็นผู้ซื้อยาเสพติดผ่านเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ
เสร็จมัน
พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ไอซ์จะออกฤทธิ์30 นาที ไอซ์นะครับจะออกฤทธิ์
เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนและจับกุมได้จับกุมเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติหลังสืบทราบว่ามีคนไทย2คนส่งยาเสพติดข้ามชาติทั้งยาไอซ์และยาเสพติดประเภทอื่นๆไปตามสถานบันเทิงต่างๆย่านสุทธิสารและรัชดาเจ้าหน้าที่จึงได้ขยายผลและจับกุมผู้ต้องหาหญิงได้ที่คอนโดมิเนียมย่านถนนสุทธิสารพบอุปกรณ์การผลิตและถุงซีลอยู่ภายในห้องพัก และในระหว่างนั้นได้มีลูกค้าส่งข้อความไลน์ติดต่อมาหาผู้ต้องหาหญิงเพื่อสั่งซื้อยาไอซ์เจ้าหน้าที่จึงได้ซ้อนแผนจับกุมจนสามารถจับกุมลูกค้าได้อีกหนึ่งรายทราบต่อมาว่าคือนายพัชรพลซึ่งเป็นนักร้องดัง เจ้าหน้าที่ยังได้สืบทราบว่าผู้ต้องหาหญิงมีกลุ่มไลน์สำหรับการสั่งซื้อยาเสพติดโดยเฉพาะและเวลาส่งของจะจ้างวินมอเตอร์ไซค์หรือส่งเป็นพัสดุตามปกติในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีบุคคลผู้มีชื่อเสียงนักร้องศิลปินและดาราราว100คนซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการขยายผลเพิ่มเติมด้วย
ดารานักร้องบางคนก็เตือนไว้แล้วกันครับว่าการกระทำต่างๆเหล่านี้เพราะท่านก็จะเป็นคนของสังคมเหมือนกันเป็นอินฟลูเอนเซอร์เด็กๆก็จะตามท่านนะครับเพราะฉะนั้นในแบบอย่างไหนที่ดีหรือแบบอย่างไหนที่ไม่ดีก็น่าจะรับรู้ครับ